มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการจัดการ ประวัติส่วนตัว พระปลัดเขตวัฒน์ วชิรญาโณ เกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2524 อายุ 33 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีในปีพุทธศักราช 2557 จากคณะรัฐศาสตร์ วิทยาลัยลุ่มน้ำปิง ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประสบการณ์ทำงาน พระปลัดเขตวัฒน์ วชิรญาโณ เคยดำรงตำแหน่งคณะกรรมการโครงการก่อสร้างหอพระเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ 84 พรรษา ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก เคยดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการวัดท่าช้าง ตำบลไม้งาม อำเภอเมือง จังหวัดตาก เคยดำรงตำแหน่งเป็นครูสอนพระปริยัติธรรม แผนกธรรม สำนักศาสนศึกษา วัดเกาะตะเถียน อำเภอเมือง จังหวัดตาก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดท่าช้าง ตำบลไม้งาม อำเภอเมือง จังหวัดตาก พระปลัดเขตวัฒน์ วชิรญาโณ เป็นพระนักเทศน์ที่มีพรสวรรค์ในการเทศน์หลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเทศน์สอนนาคแบบแหล่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั้งในจังหวัดตากและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งพระคุณท่านได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา รวมถึงประเพณีต่างๆ ในท้องถิ่น และมีผลงานด้านอื่นๆ ดังนี้ เป็นผู้นำในการจัดตั้งชมรมคนรักดี ตำบลไม้งาม อำเภอเมือง จังหวัดตาก โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดโครงการทริปสงกรานต์สาดน้ำใจต้านภัยแล้ง การจัดกิจกรรมลานปฏิบัติธรรม ร่วมถวายพระพุทธรูป ณ ประเทศพม่า เป็นวิทยากรบรรยายธรรมและให้ความรู้แก่นักเรียน นักศึกษา ตามสถานศึกษา เครือข่ายวัฒนธรรม และหน่วยงานรัฐและเอกชน เป็นผู้บรรยายธรรมค่ายเยาวชน 17 จังหวัดภาคเหนือ ณ เทศบาลเมืองตาก งานบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และการสงเคราะห์ โดยมอบทุนการศึกษาช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนดี ความประพฤติดี และเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียนทุนการศึกษา และปัจจุบันออกเยี่ยมสอบถามครอบครัวที่ยากไร้ เพื่อจะดำเนินการช่วยเหลือต่อไป ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบอุทกภัยแม่สอด นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระผู้เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างแท้จริง ได้ช่วยเหลือสนับสนุนงานด้านพระพุทธศาสนาด้วยดีเสมอมา เป็นพระผู้ตั้งอยู่ในศีลธรรม หมั่นประกอบคุณงามความดีอันเป็นประโยชน์ต่อวัด โรงเรียน สังคม โดยได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมที่สำคัญ ก่อให้เกิดเครือข่ายในวงกว้าง ด้วยเกียรติคุณและผลงานอันเป็นคุณูปการต่อท้องถิ่น สังคม ประเทศชาติ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จึงเห็นสมควรถวายปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการจัดการ เพื่อเป็นเกียรติประวัติต่อไป